สวัสดีจ้ามันจะมาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่สิบสามกันพี่น้องตรวจของวันที่สิบสองก่อนเนาะเพิ่นออก เจ็ดเก้าสี่บนหนึ่งเก้าล่างว่าสั่นพี่น้องเลขแม่มิลาบัดแบบนี้สูตรล่างเข้าแบบนี้เนาะจะเนาะเป็นสี่เก้าว่าสั่นแต่ว่าตัวจับคู่บ่ได้ตัวนี้วิ่งรูดนี่บ่ได้เนาะจะเนาะบ่เข้าเข้าสี่เก้าเก้าสี่สูตรล่างไปเข้าบนเพิ่นวิ่งรูดบ่เข้าอ่ะมาลุ้นต่อของวันที่สิบสามกันจ้า เลขออกมาก็เฮ็ดนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยามมื้อเช้าล่ะยามมื้อคืนบ่ได้เฮ็ดไว้นะพี่น้องค่ายาก ยากสิก็บ่ได้เฮ็ดยามมื้อคืนบางทีก็เฮ็ดได้เลขออกแล้วก็เฮ็ดไว้ปล่อยยามมื้อเช้าจั่งซี้แหมบัดนี้มื้อนี้ของวันที่สิบสามก็สายคือเก่าจ้ะ สูตรคำนวณบนจะเป็นแนวทางลาวสตาร์ของวันที่สิบสามหลักสิบหลักหน่วยสิบได้สามได้เจ็ดได้แปดหลักหน่วยได้ห้าหกเจ็ดว่าซั่นแม่นรับจับคู่จ้ะสามห้า สามหกสามเจ็ด เอาเลขติดสามไว้ก่อนพี่น้องมันจะมาบ่ เจ็ดหก จับไว้สี่คู่วิ่งรูดบนล่างจ้ะวิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่สาม มันจะมาบ่มือนี่ของจุดนี่เนาะจ้ะเนาะ สูตรกำลังล่างหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สามได้หนึ่งได้ศูนย์ว่าสั่นหลักหน่วยได้เจ็ดแปดเก้าเอาจับคู่จ้ะชนอยู่แบบนี้แล้วจ้ะเด้อ ชนอยู่ที่สามเจ็ดเนาะ ชนอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ สามเจ็ด สามแปด สามเก้าแม่มิลาจัดเลขติดสามล่องเบิงมันจะมาบ่ หนึ่งแปด วิ่งรูดที่สาม กับเจ็ดนะจ๊ะเนาะเอาเจ็ด เจ็ดหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยว่าสั่น เอาประมาณนี้แหละพี่น้อง ชมฮะชมสตาร์สตาร์แล้วก็เข้าไปชมฮานอยได้จะได้แม่เราจะเอาฮานอยลงให้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะก็ประมาณนี้จ้าเฮงปังๆรวยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า